ตลาดเช้านี้นะคะ เปิดมาในแดนลบเล็กน้อยนะคะ ก็อัปเดตเทรนด์ตลาดอาจารย์นิพนธ์ส่งท้ายกันก่อนค่ะก่อนที่อาจารย์นิพนธ์จะหยุดพักร้อนนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะ ต้องขอมุมมองทิ้งไว้เลยนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับเป็นจันทร์ยังอยู่นะครับ
อ๋อวันจันทร์ยังอยู่นะคะค่ะ
จันทร์เช้ายังอยู่นะ ก็ตลาดเราก็เห็นความแตกต่างแล้วนะฮะ กับเมื่อคืนฝั่งตะวันตกนะลงเยอะนะอันนั้นเป็นเรื่องของเขานะ เรื่องของ บอนด์หุ้นกู้อะไรในบริษัทเล็กๆของเขานะเพราะเขาเป็นคนพิมพ์ QE นะครับเมื่อดอกเบี้ยอยู่ที่สูงนะบริษัทเล็กๆก็จะเหนื่อยแล้วนะบริษัทเล็กๆแล้วก็เป็นเรื่องของอเมริกายุโรปนะครับ ญี่ปุ่นนะฮะออสเตรเลียอะไรก็ ดอกเบี้ยสูงนะฮะ บริษัทเล็กๆก็อยู่ไม่ไหวรัฐบาลเขาไม่ได้ไป subsidize ไม่ได้ไปช่วยท่านหนี้เสียนะฮะเขาก็บอกคุณก็ไปขอล้มละลายเอาก็แค่นั้นนะฮะ ส่วนฝั่งเอเชียก็เริ่มดูดีขึ้นฝั่งเอเชียก็ต้องว่าไปนะครับฝั่งเอเชียจะเริ่มดูดีขึ้นฝั่งเราเนี่ยดูดีเลยล่ะ โดยเฉพาะไอ้ตัว อินโดนีเซียเนี่ยที่เคยบอกว่าจะเป็นดาวเด่นต่อไปเนี่ยนะฮะก็แข็งแกร่งมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะเห็นอินโดนีเซียขึ้นไปจาก 7,000 ไปเป็น 14,000 อะไรเงี้ย ไม่มีกองทุนอินโดนีเซียให้บ้านเราให้ซื้อ นะตั้งได้แล้วอย่าไปตั้งตอนที่มันอยู่ที่หมื่นนะฮะตั้งมาเลยนะฮะเพราะงั้นอินโดนีเซียก็ดีอ่ะต่อไปก็จะดีแน่นอน เราจะไปซื้อโดยส่วนบุคคลนะเดี๋ยวก็เจอเรื่องภาษีอีกนะครับ ส่วนบ้านเราก็จะเป็นซึมๆส่วนหุ้นก็ดูเป็นรายตัวนะครับเราจ้องอะไรไว้นะฮะก็ดูตัวนั้นเราจ้อง SCB ไว้ลงมาแล้วถ้าไม่ก็ถามว่าลงมาเรื่องอะไร SCB ลงมาที่103ใช่ไหมลงมาเรื่องอะไรก็มันไม่มีเรื่องมันก็คงไม่ลงหรอกนะฮะ มันลงมา103เนี่ยไม่ถึงว่ามันขึ้นหมดลงหมดนะครับ103นะก็คือแถวนี้103นะ หลุด103ไปก็ไม่เป็นไรก็99 9997นะ ลงมาแล้วเปิดแก็บลงมาแล้วก็ต้องมีเรื่องแหละแบงค์ไม่มีอะไรหรอกครับหนี้เสีย ไปปล่อยหนี้เสียให้ใครอีก <laughs> ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะทำไมแบงค์ลงก็มีปัญหาเรื่องหนี้เสีย เดี๋ยวก็ สำรองตั้งไว้ละตั้งสำรองไว้ละปัญหาก็ ไม่ได้เกิดอะไรเพราะเราจ้องอยู่แล้วว่ามันจะต้องลงมาแถว103นะฮะ พอมันลงมานะครับหลุด200 เดย์มาก็ ดูว่าจังหวะไหนที่จะเข้าไปซื้อแต่การลงแบบนี้นะครับ เด้งขึ้นไปก็ต้องลงอีกแหละเด้งขึ้นไปก็ลงอีกนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนเข้าไปสวนนะฮะอันนี้คือ SCB ที่เราจ้องอยู่นะครับ ก็จะมี BBL ด้วยนะครับ BBL ก็ เฉยๆแหละไม่ได้มีอะไรกับใครเขา ครับค่อนข้างปลอดภัยอันนี้อยู่อินโดนีเซียอยู่แล้วนะก็ดูดีฮะ กำไรเล่นไหมตุลากำไรดีเล่นต่อขึ้นไปนะตัวนี้ก็ดูมีเสถียรภาพที่สุดก็เล่นเป็นรอบๆไปนะฮะ ส่วนหุ้นอื่นวันนี้เป็นยังไงมาดูก็คงไม่ได้มีอะไรเละตุ้มเป๊ะน้ำมันยังไม่ลงเห็นไหมฮะน้ำมันยังไม่ลงนะครับน้ำมันยังไม่ลงเพราะฉะนั้นหุ้นน้ำมันยังไม่ลง เซ็ตก็ยังไม่ลงนะฮะถ้าเซ็ตถ้าน้ำมันลง นะครับหุ้นน้ำมันลงก็เราไม่มีหุ้นน้ำมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้น้ำมันขึ้นอยู่ก็ enjoy ไปนะแบ่งขายไปอะไรไปนะครับ เพราะน้ำมันมันขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงนะเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นถึงไหนนะครับ ส่วนหุ้นอื่นหุ้นเล็กก็อย่าเพิ่งไปยุ่งนะฮะก็ยังมีปัญหานะฮะ ปัญหาเรื่องของ รายย่อยขายหุ้นแหละเห็นหุ้นตกนะฮะส่วนหุ้นที่เราถือกันอยู่นะฮะ รอประกาศกำไรไตรมาส 3ก็จะ มีตัวของ SCGP วันนี้ก็นิ่งๆนะฮะ หรือ HANA KCE ก็นิ่งๆนะฮะก็นิ่งๆอยู่นะครับ เช้าๆบางทีก็มีคนเห็นดาวโจนส์ลงก็มาขายอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีอยู่ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มถ้ายังไม่มีก็มันไม่ลงแรงให้ซื้อนะครับ ซื้อเราได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ตุลาเนี่ยมันอาจจะมีพวดนะแต่พวดแล้วหุ้นพวกนี้มันก็อาจจะไม่ลงนะครับCBG นะครับก็ ตัวนี้ก็ P ยังสูงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ลงนะ ก็ยังยืนอยู่โซนบนอยู่หุ้นเนี่ยก็ดูเป็นรายตัวแบบเนี้ยนะครับ ส่วนใครมีหุ้นเด็ดหุ้นดีอะไรของตัวเองมีพื้นฐานดีนะฮะก็อันนั้นว่าไปนะครับ ไม่ได้เราพูดเฉพาะหุ้นที่เรา มีอยู่นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ SCB นี่เรายังไม่มีนะครับเรายังไม่ได้มีเรารอที่จะซื้อแล้วก็ คำแนะนำเมื่อวานก็บอกโซนแถว107วันนี้ไม่มีใครซื้อได้นะครับลงมา101เลยเปิดมาก็ลงมาเลย ก็แล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับ SCB หนี้เสีย <laughs> ไม่มีเรื่องอื่น ไม่มีเรื่อง
ค่ะ
หนี้เสีย ก็จะไปพันๆกับบริษัทเล็กๆนะครับเล็กๆที่มีอะไรนะ หุ้นกู้ default อะไรเงี้ยนะครับ
หุ้นกู้โลโอเวอร์ไม่ได้
มันจะไปพันโลเวอร์ไม่ได้มันก็จะไปพันกับไอ้นี่ที่กู้แบงค์ไปด้วยอะไรไปด้วยนะมันก็จะไปพันกันนะฮะ นะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็วิ่งกลับขึ้นมาใหม่มันการลงก็เป็นจังหวะซื้อแถมมันกำลังลงแรงๆอยู่แบบเนี้ยไม่ต้องไปสวนนะฮะไม่ต้องไปสวนนี่ขายแบบว่าตกอกตกใจลงมานะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจังหวะ ถ้าจังหวะแบบนี้ ใช้เวลานานนะครับโดนขายทั้งหนักเนี่ย ใช้เวลานานก็จะมีเด้งลงมาใหม่วอลุ่มหายไปเดี๋ยวก็ ครับแต่ก็มีประสิทธิภาพในการรับนะฮะไม่ให้ฟอ <laughs> ก็ถือว่าโอเค นะครับนะจาก103ก็มา99แล้ว99 101แล้วก็จะเป็นแนวรับทางเทคนิคนะแนวรับยังใช้ไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าแรงขายมันยังมีอยู่ก็อย่าเพิ่งไปสวนนะ ถึงแม้มันจะเด้งขึ้นไป อาจจะเด้งกลับไป107ลงกลับมาใหม่ตรงโซนเดิมนะตอนนั้นก็ถึงจะเป็นจังหวะที่เขาลบกันเสร็จแล้วก็ค่อยเข้าไปซื้อจังหวะแบบนี้ดู SCB ไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ ว่าถ้าซื้อหุ้นพื้นฐานแล้วมันลงแบบนี้ครับอย่าเพิ่งสวนนะฮะ รอให้มันเด้งทีก่อนนะฮะแล้วก็อีกสัก 2-3 สัปดาห์แล้วมันลง นะครับแล้วเราค่อยเข้าไปเราก็ค่อยเข้าไปซื้อในมันอาจจะเป็นราคาเดิมเลย นะครับแต่คนละ แรงขายอะนะตอนนี้ยังเป็นแรงขายอยู่นะฮะ ซึ่งเมื่อรอบที่แล้วเราเจอหุ้นตัวหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ KBank จำได้ไหมครับ จากเจอ KBank รอบที่แล้วเราเจอ
ค่ะ
KBank ที่โดนเนี่ยโดนกระหน่ำไปเนี่ยเห็นไหมฮะ เจอกระหน่ำไปเนี่ยแต่กระหน่ำจากข้างบนเลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปได้อยู่ดีนะฮะวันนี้ก็เป็น SCB เนี่ยโดนกระหน่ำล่างๆนะฮะ พูดไปคงรู้ว่ามันน่าจะเป็นบริษัทอะไรนะฮะ ก็แต่เป็นเรื่องที่เกิดแล้วล่ะนะครับแล้วก็ SCB วันนี้ก็โดน ลงมาเนี่ย รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับ ก็วอลุ่มยังเยอะอยู่นะเวลาโดนวอลุ่มเยอะก็ส่วนใหญ่ก็เอาอยู่อันแรกเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวดูเด้งขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็คงไม่ใช่ เรื่องที่เราจะต้องเข้าไปรับครับเพราะว่า upside ก็มีอยู่ที่แถว ปีใหม่บ้างปี120 118นะฮะ ก็ 10-20% ก็น่าสนใจแต่ให้มันนิ่งก่อน ให้มันนิ่งให้หายตกใจกันก่อนนะฮะอันนี้ก็ลงมาเป็น super oversold เลยนะฮะก็ เรายังไม่ได้ซื้อนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไปดู TFEX นะฮะ
ทองคำค่ะ ค่ะได้ค่ะเฟก
TFEX ก็ยังอยู่ในโซนที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องลงนะฮะก็รอวันจันทร์นะคำแนะนำก็คือดูวันจันทร์ นะครับว่าจะมีการ rebound กลับไปได้ถึงไหนนะครับก็ตามดูแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็น TFEX ก็ ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรนะครับกับการที่เมื่อวานต่างชาติเข้ามา long นะฮะแล้วก็มีซื้อหุ้นขึ้นมาบางส่วนนะครับ ของเราก็อยู่ในโซนแนวรับตรงนี้พอดีนะครับซึ่งแนวรับนี่อันตรายนะไม่ควรหลุดนะสิ้นเดือนนะดูสิ้นเดือนนะฮะ สิ้นเดือนถ้ากลับขึ้นไปยืน931ได้ก็โอเคนะอีก8จุดเองนะฮะ สิ้นเดือนก็มีเวลานะ มีเวลาอีกวันที่22ก็มีเวลาอีกหลายวันนะครับ ส่วนใน TFEX ก็เป็นยังเป็น short อยู่นะครับยังเป็น short อยู่ เป็นช่วง short หมายถึงว่าเด้งขึ้นมาก็ยังเป็น short ใครถือ short ยังถือได้อยู่นะฮะ stop loss ของ short เนี่ยก็จะอยู่โซนประมาณ933นะฮะ ถ้าใครปิดไปแล้วก็เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับถ้ามีตลาดมันพรวดลงไปนะฮะมันยังมีโอกาสนะครับจะที่พรวดลงไปถ้าเกิดว่าน้ำสมมติวันนี้ราคาน้ำมันมันลง5เหรียญนะและ SCB นะมันลงด้วยอย่างเงี้ยอันนี้เส้นมันจะลงนะอันนี้มันอยู่ที่ราคาน้ำมันยังไม่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ future เนี่ยมันก็จะยังไม่ลงนะฮะ ส่วนเดลต้าเนี่ยมันก็ลงมารอรับแล้วล่ะนะครับประมาณ100อะไรเงี้ยไม่ได้ลงเยอะนะครับ ทองคำนะฮะก็เป็น sideway ที่พูดว่าเล่น sideway จริงๆอ่ะมันเป็น sideway จริงๆเมื่อวานก็เกิดจากคนที่นะฮะ เห็นขึ้นไปข้างบนนะครับตอนที่ Federal Reserve นะแล้วเมื่อวานก็มา stop loss นะมา stop มันก็ทำให้กรอบเนี่ยมันก็จะแคบมาเรื่อยๆกรอบเนี่ยกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะแคบมาเรื่อยๆนะครับก็เมื่อคืนก็ลงมาโซน ที่บอกนะครับ 1,913 นะแล้วตรงนี้ก็ sideway อีกละ นะครับ ก็เป็น sideway ต่อไปก็เล่นจบในวันไปเด้ง short ย่อ long นะฮะ เด้งลงมานะครับใกล้เขตนะครับ oversold ก็ long เข้าไป overbought ก็ short นะใกล้ๆ overbought ก็ short นะครับมันจะเป็นเนี้ยนะฮะเป็นสมมาตรอยู่แบบเนี้ยนะครับ ดูราคา ดูนะฮะRSI ประกอบในการเทรดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ ก็ครบถ้วนประมาณนี้ต้องขออภัยนะคะ เสียงใน Facebook เมื่อสักครู่มีปัญหาไปนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานจะเอาลิงก์ YouTube มาแปะไว้ให้ รบกวนท่านฟังทาง YouTube ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ยังไงฝากติดตามทาง YouTube อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์มากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออภัยในความผิดพลาดเชิงเทคนิคนะคะ แต่ว่า YouTube เสียงออกปกตินะคะ แต่ Facebook มีปัญหานะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานจะเอาลิงก์มาปักไว้ให้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ ต้องขออภัยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นไทย สวัสดีค่ะ